นี่คือรถพลังงานไฟฟ้า สาม ตัวเต็งจากค่าย BYD เตรียมบุกยุโรป ล่าสุดค่ายรถยนต์อย่าง BYD นั้นเตรียมส่งรถพลังงานไฟฟ้าอีก สาม รุ่นบุกตลาดยุโรปในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ เพื่อเป็นการขยายธุรกิจในเฟสใหม่ของตลาดโซนยุโรป หลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาก็ได้นำร่องไปแล้วในตลาดนอร์เวย์ ซึ่งตัวรถที่นำร่องนั้นก็จะเป็นรุ่นถัง ซึ่งเป็นรุ่นแบบไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีจำหน่ายไปก่อนหน้านี้ และในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ทาง BYD เตรียมขยายธุรกิจอีกหลายประเทศในโซนยุโรป ไม่ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก เยอรมนี สวีเดน และอิสราเอล ซึ่งจะทำให้ทาง BYD นั้นใช้กลยุทธ์เตรียมส่งรถพลังงานไฟฟ้าอีก สาม รุ่นไปบุกตลาดโซนยุโรป ไม่ว่าจะเป็น BYD Atto สาม หรือชื่อที่ใช้ในจีนเรียกว่าหยวนพัด ซึ่งเป็นรถในกลุ่ม C Segment Crossover เอส ยู วี อีกรุ่นหนึ่งเป็น BYD Han รถซีดานสปอร์ตไฟฟ้าที่ดูโฉบเฉี่ยว และรุ่นสุดท้ายเป็น BYD ถัง รถ เอส ยู วี ในตระกูล เจ็ด ที่นั่ง สำหรับลูกค้าในโซนยุโรปนั้นจะเห็นเจ้า BYD ทั้ง สาม รุ่นได้ที่งานปารีสมอเตอร์โชว์ที่จะจัดขึ้นในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ สำหรับสเปคของแต่ละรุ่นที่จำหน่ายในโซนยุโรปนั้นเริ่มจาก BYD Atto สาม ตัวรถจะสามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ด้วยมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี กับความจุของแบตเตอรี่ขนาด หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์ มาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ขับเคลื่อนล้อหน้า และมันสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา เจ็ดจุดสาม วินาทีเท่านั้น รุ่นที่สองเป็น BYD Han ตัวรถจะสามารถวิ่งไกลถึง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ด้วยมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี กับความจุของแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์ มาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขนาด สามร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ ขับเคลื่อนทั้ง สี่ ล้อ ซึ่งตัวรถคันนี้จะสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ภายในเวลา สามจุดเก้า วินาทีเท่านั้น รุ่นสุดท้ายเป็น BYD ถัง ตัวรถจะสามารถวิ่งไกลสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ด้วยมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ด้วยความจุของแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบหกจุดสี่ กิโลวัตต์ และมาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขนาด สามร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ และตัวรถสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมงสามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ภายในเวลา สี่จุดหก วินาทีเท่านั้น และนี่ก็คือรถพลังงานไฟฟ้าทั้ง สาม รุ่นจากค่าย BYD ที่เตรียมบุกตลาดโซนยุโรปนะครับ แต่สำหรับในบ้านเรานั้นทาง BYD ก็จะเตรียมเปิดตัวเจ้ารถรุ่นแรกนะครับ อย่าง BYD Atto สาม ที่จะพร้อมเปิดตัวในวันที่ สิบ เดือน สิบ ที่จะถึงนี้